สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวแนวโน้ม ก็คือแนวโน้มอุตสาหกรรมยางพาราของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งข้อมูลนี้นะคะจากจากทางธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็ระบุว่าอุตสาหกรรมยางพาราไทยมีแนวโน้มสดใสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ โดยคาดว่าจะขยายตัวต่อเนื่องทั้งด้านผลผลิตและก็ความต้องการใช้ ปัจจัยหลักที่หนุนการเติบโตของผลผลิตก็ได้แก่การขยายพื้นที่เพาะปลูก ภูมิอากาศที่เอื้ออำนวย และก็แรงจูงใจจากราคาที่จูงใจเกษตรกร ดูแลรักษาและก็เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองค่ะในขณะที่อุปทานโลกจากอินโดนีเซียนะคะ และก็มาเลเซียยังไม่กลับมาเต็มที่จากปัญหาขาดแคลนแรงงาน และก็โรคใบร่วงในยางพารา ด้านความต้องการการใช้ยางพาราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ จากภาวะฟื้นตัวของอุตสาหกรรมนั้นขั้นปลายทั้งในและก็ต่างประเทศ ก็อย่างเช่นกลุ่มยานยนต์ค่ะ ถุงมือยางและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นั่นเอง การลงทุนในโครงการหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายตัวหนุนความต้องการใช้ยางในภาคก่อสร้าง มาตรการภาครัฐในการรักษาเสถียรภาพยางพาราค่ะ ความต้องการใช้ยางเพื่อทดแทนยางสังเคราะห์นะคะ ที่มีราคาสูงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตามยังมีความเสี่ยงนะคะที่ต้องติดตาม ก็คือการแข่งขันจากประเทศคู่แข่งนะคะที่สามารถขยายส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว หลังจากจีนเข้าไปขยายการลงทุนเพาะปลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งอุตสาหกรรมยางพาราไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ แนวโน้มการขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลผลิตยางพาราไทยคาดว่าจะเติบโต สอดคล้องกับแนวโน้มโลกนะคะ โดยคาดการณ์ว่าการขยายตัวเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยมีศักยภาพเติบโตเฉลี่ย สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจัยหนุนหลักก็คือมาจากพื้นที่ปลูกยางที่ขยายตัวในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ รวมไปถึงการปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคเหนือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในช่วงที่ให้ผลผลิตน้ำยางต่อไร่สูงมาก และก็บวกกับสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการกรีดยางนะคะ โดยปริมาณฝนภาคใต้มีแนวโน้มลดลงส่งผลต่อเนื่องจากราคายางพารานะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสอง ปีคาดว่าผลผลิตยางขั้นต้นจะเพิ่มเฉลี่ยถึง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งแรงจูงใจจากราคายางพาราที่คาดว่าจะสูงกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จะกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลแล้วก็รักษาเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ สำหรับแนวโน้มการส่งออกของยางพาราไทยแต่ละชนิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งยางแผ่นรมควันคาดว่าจะขยายตัว ต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปีแม้จะมีคุณภาพสูงแต่ไทยสูญเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นตลาดจีนอาจจะชะลอตัวนั่นเองค่ะ ส่วนยางแผ่นแท่งนะคะ มีแนวโน้มเติบโต สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตามการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ตลาดจีนมีความต้องการยางแท่งเพื่อผลิตยางล้อแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับน้ำยางข้นก็คาดว่าจะขยายตัวนะคะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ต่อปีนะคะ การเติบโตของอุตสาหกรรมถุงมือยางและก็ผลิตภัณฑ์ยางทางการแพทย์ ตลาดหลักก็คือมาเลเซียนะคะ สำหรับวัคซีนกระจายทั่วโลกและก็มาตรการกรีดกีดกันการค้าด้วยค่ะ ส่วนยางคอมพาวนะคะ เติบโตชะลอ ชะลอลงอีก สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ตามภาคการผลิตของประเทศคู่ค้าที่ฟื้นตัวช้าราคายางนะคะ ที่สูงกดดันความต้องการนั่นเองค่ะ ส่วนยางผสมนั้นนะคะ มีแนวโน้มเติบโตนะคะ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมการผลิตยางรถยนต์นะคะ ยางล้อ และก็ ชิ้นส่วนยานยนต์ โดยเฉพาะยางล้อรถยนต์ไฟฟ้า ตลาดหลักก็คือจีนนะคะ ยางผสมยังสามารถใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้นะคะ